ภูมิใจไหมเวลาเห็นคนเขากินผักของเราอะ
ค่ะภูมิใจค่ะที่เรากินผักที่เราปลูกเอง
ใช่ไหมสงสารมันไหม
<laughs> เหมือนบาปเลย
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
อ่าโลเมนค่ะเอาไว้ทำอ่าซีซ่าสลัดด้วยแล้วก็
โรเมน ซีซ่าสลัด
เราไว้ทานกับเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยอะค่ะ
หรอเราปลูกอะไรบ้างอะถ้าเป็นไฮโดรผักไฮโดร
ค่ะ ที่ที่ปลูกคือเราปลูกเฉพาะที่เราเราใช้ที่ร้านก็มีแค่อ่า
อ่า
green oak red oak แล้วก็เป็นโลเมนเนี่ยค่ะสามอย่าง
Green Oak Red Oak แพงนะเวลาไปซื้อเขาอะ
ค่ะ ค่ะใช่
เวลาปลูกเองบอกได้ไหมว่ามันประหยัด
ค่ะ ประหยัดค่ะประหยัดประหยัด
ใช้พื้นที่เยอะไหม
ก็เยอะนะคะเยอะพอสมควรค่ะ
หรอใช้ทันไหมผักหรือว่าเราขายกินเลย
เราเราต้องไม่ไม่ไม่ได้ขายค่ะเราก็ใช้ของเราเนี่ยเพราะว่าเราจะมีแบบเหมือนกับแปลงนี้เราปลูกเพื่อที่เราจะใช้อีกอาทิตย์ข้างหน้าเราจะเราจะ
โอ้ย
plan ไปอย่างนี้ยค่ะ
เป็นนักวางแผนด้วยนะเนี่ยรัฐศาสตร์ <laughs> รัฐศาสตร์นะครับถูกต้องแล้วนะครับแล้วในพืชผักสวนครัวนี่เราใช้อะไรยังไงบ้างอะ
ค่ะใช่ ค่ะ ก็ที่เราปลูก
กะเพราโหระพา
ค่ะกะเพราโหระพาแล้วก็มีตะไคร้พริกมะละกออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตะไคร้ พริกมะละกอ ได้ใช้หมดเลย
ได้ใช้หมดเลย
พอพูดถึงมะละกอแล้วหิวแกงส้มเลย
<laughs>
<laughs> เอาเอาเอารูปแบบอาหารที่ร้านอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นไทย contemporary
ค่ะ
fusion
ค่ะ
อาหารฝรั่งก็มีนะฮะเราเริ่มชิมกันเลยดีไหม
ค่ะ
เอาแล้ว ชิมจานนี้ละก่อนอยู่ใกล้พี่ที่สุดนี่คือผักที่น้องแอลปลูกเอง
ค่ะ
นี่คือซีซ่าสลัด
ค่ะ
Say you'll always stay forever and all. You've been among millions and shine like the ever bright sun, slight fever and chills.
เป๊ะมากเลยเนาะครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างเลยรู้ไหมว่าพี่เป็นคอซีซ่าสลัดเลย
อืม
เอ้ยนี่ซีซ่าสลัด แสนอร่อยของเรา กินนะ
ค่ะ
ไม่กินเหรอ
<laughs> ให้พี่แมนชิมก่อน
ซีซ่า ซีซ่าสลัดมันไม่อ้วนหรอกนะ อืม อร่อยอ่ะ น้ำอร่อยมาก เป็นสลัดที่พี่ชอบที่สุด เพราะมันไม่หวาน
ค่ะ ทุกอย่างที่ที่ร้านนี้คือ
เน้นสุขภาพ
คือจะไม่ออกหวานนะคะคือว่าใช่เราเน้นสุขภาพ
ผักอร่อยมาก ระยะการเก็บเกี่ยวยังไงผัก ถึงเอามาใช้ในนี้ได้เก็บปุ๊บเอามาใช้เลย
ก็ถ้ามันมันจะรอได้อยู่ประมาณแบบรอได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ว่านานมากอย่างเงี้ยค่ะค่ะใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นผักยังคงสดอยู่
ใช่ใช่เราก็จะใช้เราจะใช้แล้วเราก็เด็ดมาเลยวันนี้เราใช้เราก็เด็ด
อืม อร่อยอ่ะ ผักหมดปุ๊บก็วิ่งมา
ใช่ <laughs> วิ่งไปเก็บค่ะ
ใช่ไหม เก๋อ่ะ ใครเป็นคนต้นคิดเรื่องผัก
ต้นคิดเรื่องผักจริงๆนี่พี่ชายค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเออเขาก็เขาก็ชอบกินสลัดด้วยชอบกินสลัดด้วยแล้วก็เขา
จะชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหม อืม
เขาก็คือเป็นช่างเป็นอะไรอยู่แล้วเขาทำรางทำอะไรของเขาเองเขาค่ะเขาทำของเขาเองใช่แล้วเราก็เลยบอกว่างั้นปลูกอันนี้อันนี้อันนี้ใช้ที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม รางใช้ท่อฮะ เก๋เนาะ
ค่ะเราก็สั่งลงไปอีกที
เป็นพี่น้องหัวก้าวหน้าใครดูแลมัน
<laughs> อันนี้จะเป็นพี่ชายค่ะเขาจะดูแลให้
อืมแสดงว่าเขามือเย็นมาก
เราก็มีหน้าที่บอกอย่างเดียวว่าวันนี้เราจะเอากี่โล
ฉันต้องการอันนี้
ค่ะ
<laughs> เนี่ยรัฐศาสตร์ การปกครอง
ค่ะ
<laughs> เอาล่ะต่อไปโอ้ยังติดใจนี่เลยอ่ะเดี๋ยวขออีกจานหนึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> จานต่อไปน้องแอลคิดว่าจะน้องแอลจะเอาอะไรให้พี่กิน
เป็นเอ่อเนื้อปูอบชีสนะคะ
อืม เป็นยังไงมายังไงถึงเป็นเนื้อปวกชีสได้
ก็คือเป็นจากที่ว่าเออเราเนี่ยปกติอะเนื้อปูที่ร้านเราเนี่ยเราใช้เกรดอ่าค่อนข้างที่จะ
เกรดเอ
ดีมาก A บวก
เนื้อปูก้อน
<laughs> ใช่ค่ะ
ใครผมเคยมากินอันนี้ หมี่หุ้นแกงปู เฮ้ยปูเป็นก้อนๆเลยอ่ะ
ค่ะ ก็คือว่าเราจะใช้แบบค่อนข้างที่จะแบบ
โอ้ตายแล้ว
เป็นเป็นเนื้อปูก้อนใหญ่แล้วก็ประจวบกับ้ว่าเราชอบเราเป็นคนชอบทานชีส
โอ ย
มากเราก็เลยแบบว่าเราอยากส่งต่อเมนูนี้ด้วย
โอ้ยดูเนื้อปู
ค่ะ
ขึ้นเสียงสูงไม่ได้เพราะว่าเจ็บคออยู่
ค่ะแล้วก็มีแป้งกรอบๆนิดนึงค่ะทานด้วยกันค่ะ
อร่อยเนาะ อืม อื
เป็นไงบ้างคะ
อ อร่อยมากอ่ะ ไม่เคยสั่งเลย
เมนูนี้ก็ภูมิใจนำเสนอนิดนึง
ไม่เคยสั่งเลย
<laughs> ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำเมื่อไม่นานนะคะพี่แมน
น้องเขาก็บอกแล้วนะคราวที่แล้วมากิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันเนื้อปูอบชีสไหมครับพี่ ไม่เอาอ่ะกลัวกินไม่เป็นไง กลัวแบบ กลัวอ้วน กลัวอ้วนไปกว่านี้
ค่ะ
เอาอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อร่อยอ่ะ กรอบมากอ่ะแป้ง กรอบ
ค่ะ
มันกรอบแบบ กรุบ แล้วหอมมาก เฮ้ยแปลกที่มันไม่เลี่ยนอ่ะแอล
ค่ะ คือเมนูนี้เนี่ยเราแบบ ใช้วัตถุดิบค่อนข้างดีทุกอย่างเลยชีสด้วย
หรืออย่าง กล้าถามไหมว่าแพงไหม
ค่ะ เมนูนี้โปรโมชั่นอยู่นะคะสองร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยถูกมาก โอ้ถูกมาก เพราะว่าเนื้อปูชัดเจนมาก อือ อร่อยมาก ความอร่อยยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆบอกว่ารายการของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นรายการแรกที่มาที่ Chain of Love
ค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าอย่างคุณรีดยังมาเลย
ค่ะ
ยังไงฮะ
<laughs> ก็เอ่อพอดี เอ่อ เอ่อคุณหลีนี่คือคือว่าเธอ
เขาจะหาร้านที่อร่อย
ใช่ค่ะ
แล้วเขามาเจอร้านเราได้ยังไงสุดท้ายเขามาเจอร้านเรา
ใช่ พอดีว่าเขาเอ่อพี่สาวแอลเขาทำอ่าร้านซูชิ
อ๋อ
อยู่ที่เอกมัย ก็เลยแบบ
อ่า ส่งต่อกันมา
อ่าใช่แล้วก็เลยแบบลองมาชิมกันก่อนว่าถูกใจหรือเปล่า
สุดท้ายก็ถูกใจคุณรีด
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไปออกรายการครัวคุณรีดมีป้ายอยู่ข้างหน้าเลยนะอร่อยเลิศ
ค่ะ อร่อยเลิศ
<laughs> โอ้ยนี่น่ากินมากเลยนี่คืออะไรเอ่ย
<laughs> อ่าชื่อว่าบานอฟฟี่ปั่นค่ะ
อืม มันมีส่วนประกอบที่ใช้ทำบานอฟฟี่นะ
ค่ะใช่มีช็อกโกแลต
อื
คาราเมลแล้วก็กล้วย
ม วิป
ใส่วิปปิ้งครีมนิดนึง
อร่อยมากอ่ะ ช็อกโกแลตก็อร่อย
อร่อยไหมคะ
ช็อกโกแลตไม่เปรี้ยวชอบ อืม แนะนำแก้วนี้เลยถ้าใครชอบแบบนี้
ค่ะ
บานอฟฟี่ปั่นฉีกจากเมื่อกี้เลยนะ
ฉีกเลย
ต่อไปเป็นอะไรพี่ควรจะกินอะไรก่อน
ควรจะกินอ่าเมี่ยง
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว Chain of Love อันนี้เป็นสูตรคือว่ากินตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะสูตรคุณแม่
ยังไงอ่ะ อ
ทานกันตั้งแต่เด็กๆในครัวเราก็เลยส่งต่อความอร่อยอีกแล้ว <laughs> ก็อ่าจริงๆใช้ผักเนี่ยค่ะแล้วก็ห่อห่อไส้ก็ได้หรือว่าจะทานด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ
ื ม ยังไงล่ะเขาต้องกินยังไงล่ะ อ่า ห่อดีกว่าห่อดีกว่าผักนี่คือผักอะไรแล้วนะ
ได้ โรเมนค่ะ
โรเมนนะ
ก็ ห่อกับเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไส้แล้วก็ราดน้ำจิ้มนิดนึง
โรเมน ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต เส้นก๋วยเตี๋ยวโอ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราก็ โอ้ย <laughs> โอเคเส้นก๋วยเตี๋ยว มีโรยกระเทียมเจียวด้วยเนาะ
ค่ะ
เพิ่มความหอมเข้าไปนะ ผักชี เราต้องมีผักชีโรยหน้าสักนิดหนึ่ง แล้วก็มีนี่คือไส้
ไส้มัน
ไส้อะไรอ่ะ
อ่ามีกุ้งมีหมู แล้วก็เห็ดหอมถั่วฝักยาวซอยค่ะ
กุ้งหมู ผัดให้รสชาติกลมกล่อมเนาะเก๋นะอันนี้เขาเรียกว่าคอนเทนต์
ค่ะ
คอนเทนต์
แต่ถ้าถ้าใครไม่ไม่ทานหมูก็ให้เปลี่ยนเป็นไก่ได้นะ
ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้ำจิ้มนี
น้ำจิ้ม่แซ่บ
เด็ดตรงนี้กลัวไอจังเลยเพราะพี่กินอะไรที่มันเผ็ดๆนะไอแน่เลย คำเล็กน้อยมากเหมาะกับปากมันมากนะครับ ชิมนะฮะ เกรงใจนะฮะ กินนะฮะเอาสักคำไหมฮะ
ๆค่ะ
อือหือ อร่อยมาก มีตัวนี้มาตัดได้ชั่วเลย
ค่ะ
อืม มันเข้ากันมากๆงั้นขออนุญาตลองชิมไส้มันอย่างเดียวก่อนนะฮะ เป็นเป็นสูตรของที่บ้าน
สูตรของที่บ้าน
อืม
เวลาเราแบบวันหยุดวันอาทิตย์อ่าไม่มีอ่ะทุกคนอยู่บ้านก็จะทำเมนูนี้ขึ้นมาทานด้วยกัน ทานทั้งวัน
ที่บ้านนี่แซ่บตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะใช่
เอาล่ะอันนี้อันนี้เก๋มาก
ค่ะ
อันนี้อันนี้ฟิวชั่นจริงๆเอาปลาแซลมอน
ตัวนี้ชื่อว่า ค่ะ ใช่
นี่คืออะไรฮะ
แซลมอนกรอบทอดน้ำปลา คือเราเปลี่ยนจากเมื่อเมื่อก่อนใครๆอาจจะทานเป็นปลาปลาเป็นชิ้นหรือปลากระพงอะไรอย่างนี้คืออ่าด้วยความที่เป็นคนชอบทานแซลมอนเพราะว่าแบบเพื่อสุขภาพด้วย
อ่า ใช่แล้วหอมนะ
ใช่แล้วเราก็เอามา mix กับเมนูไทยๆก็คือว่าเป็น
คือ ยำมะม่วง
ใช่ค่ะแล้วก็
มีเผือกทอดอย่าง
มีเผือกทอดอยู่ข้างๆด้านล่างก็จะเป็นเอ่อกะหล่ำปีค่ะ
อืมอืมเผือก อืม กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
ค่ะ
อืมบอก โอ้แซลมอนติดมาเยอะมาก <laughs> นะ กลมกล่อมเนอะ มันไม่เค็มอย่างที่เราคิดไว้อ่ะ
ค่ะ
อืม ก็มาตัดเลี่ยนด้วยตัวนี้ ยำมะม่วง
ใช่
อืม ยำมะม่วงรสชาติดีมาก มาพอดีเลย
ค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆ
<laughs>